เงี้ยเงี้ย
โอ้โพดโพบ่าวศรีเกษจัดเต็มพี่น้อง ปาดตัวขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ มาตรฐานมาตรฐานพี่น้อง
เอ้ยหนัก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 
เป็นไง โอ้ยอย่าไปทับข้าวโพดได้ปาดบาด โพดโพไล่ข้าวโพดกับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวนั้นบ่าวศรีเกษเก็บอยู่นี่นะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวพุ่นพี่น้อง ไล่ข้าวโพดครับ โมเมนต์น้อยๆนะครับพี่น้องนี่ข้าวโพดนี่ นี่แหละครับข้าวโพดเมลอนที่ว่าข้าวโพดคุ้มพยาง นี่ครับเอาสักก้อนพ่อก็จะเอาสักก้อนครับ ที่ฟักใดพ่อเอาได้ก็จะเอาครับพี่น้องเพิ่นเฮีย มันแดดพี่น้องข้าวเดียวครับ มันแดดแป๊บเดียวละ แป๊บเดียวก็แห้งหมดแล้วโอ้นี่สามมุนตัวนี้ เอาสีเกต หาเก็บเอาเฮียแบบนี้ละเฮานี่ กินได้อยู่ดอก บ่าวสีเกตว่าหัวตะสี โอ้เฮียหลายอยู่พี่น้องเฮียหลายอยู่ พอได้อยู่ นี่ครับ นี่โอ้ก็จะแห้งจักหน่อยแล้วพี่น้องจะแห้งจักหน่อยแล้ว มันแดดครับพี่น้องช่วงเนี้ยเข้าหน้าฮ้อนบ้านเพิ่น เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งมาลุ้นน้ำกันพี่น้องข้างในว่าจะงามบ่งาม นี่ครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นน้ำกันพี่น้องแต่เก็บเอาเหี้ยแบบนี้ละ นี่ครับเพิ่นจะแบ่งโซนไว้พี่น้องบ่หลายครับทางเนี่ยหน่อยๆครับ ตัวนี้จะเป็นข้าวโพดหวานนะครับพี่น้องนี่นะครับทางนี้ ที่เพิ่นสีไปนี่ก็ประมาณ4-5 ไร่ครับพี่น้องนี่ ข้าวโพดหวาน หลายอยู่บ่ นี่ครับพี่น้องข้าวโพดหวานอยู่ตรงนี้ ประมาณ4-5 ไร่พี่น้องที่เพิ่นสีไปแล้ว แต่ก็เฮียหลายอยู่พี่น้องจะเก็บเอาแบบนี้ล่ะผมว่านี่ แต่พอกินได้อยู่พี่น้องนี่ นี่ครับ บ่าวสีเกตว่าหัวตะสีไป2 มือท่าน ก็น่าจะกินได้อยู่ ถ้าว่าเก็บเอาแบบนี้ก็บ่ได้หรอกพี่น้องแต่ว่าขันตัวนี้ก็คือว่าเป็นข้าวโพดแต่ว่าข้าวโพดจะแป้งหลายจักหน่อยพี่น้อง บ่แม่นแบบหวานนะครับพี่น้องแต่ก็กินได้ครับนี่ นี่ครับ กินได้แต่ไม่หวานครับพี่น้องนี่ตัวนี้ขั้นแก่ครับพี่น้องนี่ฟังนี่ หลายแล้วครับพี่น้องนี่บ่แม่นหน่อยๆครับ นี่ครับพี่น้องบ่แม่นหน่อยๆครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ ลมแห้งจังหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้เลิกงานครับ ก็มาเก็บข้าวโพดหลังเลิกงานครับพี่น้องพอดีบ่มีเวลาครับ ก็เลยมาบ่ทันเพิ่น คือว่าเพิ่นสีไปก่อนแล้วครับพี่น้อง ตรงข้างหลังผมนี่จะเป็นข้าวโพดที่ว่าคล้ายๆ คล้ายๆข้าวโพดในซุปเปอร์บ้านเฮาครับพี่น้องเป็นข้าวโพดเหลือง แต่ว่าเพิ่นก็จะบ่ได้หวานแห้งครับพี่น้องเนี่ยแต่ว่าก็พอกินได้ก็แซ่บอยู่ครับพี่น้อง คล้ายๆข้าวโพดบ้านเฮานะครับ แต่ว่าตรงที่ว่าจะมาเก็บนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตรงที่เพิ่นสีแล้วนี่ ที่จะมาเก็บนี่ครับพี่น้อง จะเป็นข้าวโพดเหลืองแล้วก็จะหวานครับพี่น้องหวานแห้งครับพี่น้องแซ่บครับตรงนี้ครับนี่ครับ ก็บ่ฮู้ว่าจะได้หลายส่ำใดครับพี่น้องก็จะเก็บเอาตรงที่ว่าเฮียรถเพิ่น พอกินได้ก็เอาครับพี่น้อง ดีก็ซื้อครับพี่น้อง หลังเลิกงานเฮานะครับ มาเก็บเอาไปต้มกินครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็จะเอาไปฝากพี่ฝากน้องก็บ่งามครับพี่น้อง แต่ว่าคันเพิ่นบ่รังเกียจก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ก็แบ่งปันกันกินได้ครับ แต่ว่ามันจะบ่งามครับพี่น้องว่ามันจะถูกแดดแดดลวกจักหน่อยครับ บ่าวศรีสะเกษว่าเพิ่นสีเมื่อวานนี่ครับพี่น้อง เพิ่นว่าแต่ก่อนมาเพิ่นเห็นอยู่คันได้สีเพิ่นครับพี่น้อง แต่ผมบ่ได้ผ่านมาทางนี้นะครับนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็มาติดตามรับชมกันครับพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บนำกันครับพี่น้องว่าจะได้หน่อยได้หลายส่ำใดเดี๋ยวค่อยไปซิมนำกันครับพี่น้องว่าจะหวานบ่หวาน เดี๋ยวไปซิมเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับครับไปเก็บกันครับพี่น้องครับ มาตรฐานบ่งตัดก็ได้หรือว่าจะตัดอยู่นี่
เอามันบอก
ใส่หม่องที่ว่าหลายๆไผเบิ่งดู คือได้ยินว่าหลายๆนี่เดี๋ยวนึงเบาสีเกตเอานี่ก่อนนี่ นี่ เบิ่งดูได้บ่เบิ่งก่อน
ได้แล้วเนาะ ดีเบิดเลยมันได้ด่าเขาได้นี่
บ่ด่าไผดีเบิด ไปดูคือว่าได้หลายแถบพาไปสมมึงดู โอ้แถวนี้มันเขียวตัวนี้เบาสีเกต โอ้หัวน้ำนี่ครับพี่น้องนี่มาตรฐานพี่น้องนี่
หัวหน้า
โอ้เอามึงเดียวเลยบ่เบาสีเกต
เอามึงนี่แล้วนี่
มึงเดียวเลย
เอามึงเบิดเลย
ปัดตัว มาตรฐานพี่น้องนี่ผมยางเก็บมาทางก็ได้หลายเติบพี่น้อง เอาถุงเดียวเบาสีเกตถุงเดียว
โอ้ถุงเอาไว้พุ่นถุงมันไม่ได้นัก
มันหนักคือมาบ่ได้ ป้าจะเป็นรถบ่เหยียบได้หลายกว่านี้เนาะ
เดี๋ยวเอาเข้ามาเลย เอาเข้าออกมาเลย
รถเข้ามาใส่เอาเลยบ่
ใส่เลย
มาตรฐานเอามึงเดียวเลยนะเนี่ย
นี่คนนั้นจะนี่
โอ้นี่ครับพี่น้องมันๆครับแบบนี้ ถือว่ามาตรฐานครับ มันครับ แบบนี้ โอ้เกิดแม่นเขาบ่มาเบิ่งตัวไหนเนาะคิดแต่ว่าเพิ่นสีแล้วสิบ่มาเอา บ่ตัดก็ได้เดี๋ยวค่อยไปตัดอยู่บ้าน นั่นนี่เอาไม้เบิดแม่
มันสวยมันสวย
โอ้มึงเดียวได้เป็นถุงตัวเนี่ย
หลายดิ
คิดว่าสิบ่ได้มองเดียวคุ้มเลยเนาะ
เดี๋ยวอยู่แล้ว
มองเดียวคุ้มเลยนี่ถือว่าผ่านแล้วนี่แบบนี้นะ เนี่ยบังตะกล้องเอาหันตะหลังให้กล้อง พาพี่พน้องเบิ่งตอนตัดนี่ไหมโอ้
ตัดเก็บไปซื้อแล้วครับตัดให้มันสวยๆงามๆครับ ผมมาสวยงามครับแต่ผมก็ขี้ไล่
เออ อันนี้ก็เอาได้ดินี่เบ้าสีเกตนี่
ใช่ครับผมบริการเลย
กินได้คือเอา ไป โอ้มองเดียวคุ้มเลยพี่น้องหัวน้ำครับพี่น้องนึกว่าจะบ่มีหัวน้ำนะครับ ประมาณ50ถึงบ่30 40หัวเนาะ นี่ครับพี่น้องงามๆครับพี่น้องมองเดียวเลย มองเดียวคุ้มพี่น้องถือว่ามาตรฐานครับนี่ มันยังเหลืออีกอยู่บ่
รถเหยียบมันเลย
รถเหยียบบ่เอาเด้อรถเหยียบบ่ต้องเอาดอก
แกเบิ่งสิหรอก
มองเดียวคุ้มเลย นี่เบิ่งนี่ดูบ่าวสีเกตนี่ บ่เหลือเนี่ยอยู่บ่ เนี่ยเลาะหัวน้ำนี่นี่เขียวๆเนี่ย เอาคือฟักน้อยแต่แกเบิ่งดูได้บ่นี่ มันมีแนวให้กินบ่แกเบิ่งดู แกเบิ่งก่อน
นี่เขาตายมันตายแล้วตัวนี้ มันเกี่ยวไปแล้วนี่ลูกมัน
มันฟักลูกมันบ่ปาดเบิ่งดูมันพอได้บ่ บ่ได้แล้วมันอ่อนเนาะ บ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่เอา
หวานเลย
มันก็หวานอยู่ พูดน่ะโอ้ยกินฮอดแกนข้าวโพดบานน่ะ คักๆนี่เอาแบบนี้เอาแบบนี้ โอ้ยนี่ก็อ่อนคืออันบ่าวสีเกตโอ้นั่นใหญ่บ่ นี่หัวหนึงรถเหยียบได้บ่นี่ โอ้ยนั่นบ่ได้ดอกน้อยโพดนั่นน่ะ
แกมันก่อน
กินแกนมันได้อยู่แบบนั้นน่ะ
จุดพันเนาะ
นี่เอาตัวนี้บ่าวสีเกต ใส่มันคือเป็นสีขาวตัวเนี้ย นี่สุกนี่ตัวใหญ่นี่ ได้บ่เบิ่งดูรถเหยียบบ่ คือถึงห้อยรถแล้ว
คือบ่ว่าวะ
เปิดเบิ่งดูมันบ่เต็มบ่บ่เต็มก็เบ้าหลามันหลายอยู่โอ้ยยังทันได้แก่
เต็มมึงแก
ยังทันได้แก่กินได้อยู่แต่ยังทันได้แก่ แบบนี้ถือว่าผ่านพี่น้อง มุ่นน่ะกินอย่างเดียว ยังทันได้แก่ก็กินเอ้า โอ้อิ่มก่อนซะเนาะได้ต้มบ่เนาะมื้อนี้เนาะ มีบ่สุดแล้วสุดแล้วทางพุ่นมันข้าวโพดบ่หวาน ขึ้นในเบิ่งแถวนี้บ่ เฮาก็หาเก็บเอาแบบเหี่ยไปน้ำทางนี่เป็นหยัง แถวนี้บ่เหลือบ่คือเป็นคล้ายๆเขียวๆเนี่ยมันเขียวๆคือจังอันนี้อยู่ บ่เหลือครับพี่น้องสรุปแล้วบ่เหลือ โอ้นี่เด้ครับพี่น้อง มาตรฐานคือเขาครับพี่น้องแบบนี้นี่ถือว่าผ่านครับนี่ เพิ่นเฮ็ดเหี่ยยังเขียวๆพี่น้องตัวนี้บ่ถูกแดดครับอยู่ข้างล่าง ไม่โดนแดด ถือว่ามาตรฐานนี่ครับฝักหนึ่งโอ้ได้สองฝักโอ้ตัวนี้บ่ได้พี่น้อง นี่แมงกินแล้ว โอ้นี่งามๆเลยนี่นี่ นี่นี่นี่ได้ แมนรถเกี่ยวละได้แล้วสองพี่น้องนี่เนี่ย โอ้มาตรฐานบุญบ่าวสีเกตได้บักหลายเลย ไปเบิ่งทางลงไหม
เนี่ยคือมันนี่แล้ว
นี่แหละย่างกลับไปหารถเขาพุ่นละ
เอาขี่รถเข้ามาเลย
มันติดหัวไฟเพิ่นโอ้ทางพี่เขาทางพี่ได้อยู่เพิ่นปลดหัวไฟแล้วไป เก็บไปเรื่อยๆไปเก็บไปเรื่อยๆพูดงามๆเลย งามๆงามๆพี่น้องงามๆถือว่าผ่านครับ พี่พุ่นพุ่นพุ่นสามอันสี่อัน มีไปเรื่อยๆนี่อันหนึง เบิ่งดูมีหยังจ่อบ่ บ่มีก็เอา ก็ไปเลือกอยู่บ้านเขาอีกเท่านึง พุ่นโอ้มาตรฐาน ไปย่างไปบัดเนี่ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพิ่นจะเฮียแบบนี้ละพี่น้องเพราะว่ารถเพิ่นสีไปกับบ่เบิดเคลื่อนครับ
สิรุดออกนะ
ตัวนี้เด้เป็นได
ได้อยู่กัน
ได้ก็เอาได้เหมือนเดิมก็เอาไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆก็โคตรหวานครับพี่น้อง ของดีครับพี่น้องของดี ข้าวโพดหวานโอ้แต่ว่าทางนี้เหี่ยหลายเนาะ
หลายอยู่นี่เห็นบ่ได้อยู่
เส นี่บ่โอ้ยงามๆแล้วนี่บ่ถึกแดดพร้อมนี่ เพราะว่าใบมันปกไว้ร่วมกันไว้นี่ กำเอาได้บ่ นั่นแล้วไปหารถบัดน่ะ มาฐานอยู่พุ่นอีก พอได้กินพอได้กิน ย่างไปเรื่อยๆเก็บเอาน้ำร่องนี่ละเหียอยู่ โอ้นี่เขียวๆเลยเบาสีเกตงามๆเลย ฝักน้อยฝักใหญ่ เอาอย่างเดียว นี่นี่นี่ยังบ่จอดดินี่งามๆเลยนี่ นี่นี่นี่นั่นแล้วมาตรฐาน ไม่มีอะไรเจาะเลย
มันเหมือนเจาะเลยไอ้เด้
หลายเด้อพี่น้องโมเมนต์อันนี้นะครับ
มันดึงขึ้นแล้วมันดึงขึ้นบ่ได้นะมัน
บ่
ฝักมันก่อน
แต่ว่าพูดถึงว่านั่นฝักหนึ่งเบาสีเกตบ่พุ่นพุ่นอยู่ไกลพุ่น นั่นแหละ นี่ครับพี่น้องมีหลายครับพี่น้องมีเรื่อยๆพอได้เก็บอยู่พูดถึงว่าเพิ่นงามบ่กับบ่งามครับพี่น้องแต่ว่าก็กินได้ครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง ว่างามบ่ กับบ่งามแต่ว่าไอ้คือว่ามันตากแดดครับพี่น้องถึกแดดแต่ว่าแต่ว่าก็กินได้
ที่ ห้อยนี่ห้อยรถมันสาบนะครับ แต่ว่าอีกข้างหนึงมันสวยนะครับ
พุ่นน่ะกินอีกแล้วโอ้บ่ได้ต้มหรอกมื้อนี้กินอีกแล้ว กินอย่างเดียว นี่ครับพี่น้องก็จะหาเก็บแบบนี้ครับ เก็บไปเรื่อยๆ กระเป๋าสีเกตครับ เราขยันไม่ต้องกลัวพี่น้องบ่ได้ซื้อกินแน่นอนครับ นี่ครับ หาอยู่หากินหลังเลิกงานพี่น้อง แถวบ้านเฮานี่ก็ ตอนนี้ก็ประมาณ3ฝัก20บาทหรือว่า ข้าวโพดไอ้ที่ว่าใหญ่ๆนี่ก็2ฝัก20ก็มีนะครับพี่น้องแพงนะครับ นี่ครับ อยู่นี่บ่ได้ซื้อครับพี่น้องนี่ หาเก็บกินเอาครับพี่น้อง ของเหลือของทิ้งบ้านเพิ่นนี่แหละครับพี่น้องหลาย บ่ต้องห่วงครับพี่น้อง นี่ครับ คลิปนี้ก็ยาวๆนำกันไปเลยครับพี่น้องนี่ เก็บข้าวโพด นี่ครับพอได้ก็เอาพี่น้องนี่ แบบนี้ก็ได้นะครับพี่น้องนี่ พอได้ก็เอาเก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
เย้เย้
โอ้โพดโพบ่าวศรีเกตจัดเต็มพี่น้อง ปาดตัวขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นเลยยอดขึ้นเลยนี่
เดี๋ยวค่อยใส่ถุงขึ้นรถก่อน ใส่รถไว้ใส่รถไว้ ปาดพี่น้อง โพดหวานเหลืออีกหลายพี่น้องเหลืออีกหลาย นี่ครับเดี๋ยวค่อยจะเก็บใส่ถุงพี่น้องครับ มาตรฐานมาตรฐานพี่น้อง
เอ้ยหนัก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 
เป็นไง โอ้ยอย่าไปทับข้าวโพดได้ปาดบาด โพดโพ
โอ้โห ตัวนี้ข้าวโพดเหนียว ข้าวโพด
ข้าวโพดเหนียว ไปเด็ดมาหนึ่งบ่
แม่น มึงเลือกแกมึงเลย
โอ้ ลมแฮงพี่น้อง เป็นไงเนาะลมพุ่นน่ะ
มันบ่แก่ว่ะตัวนี้
มันบ่แก่ติ
แม่น
โอ้ ลมแฮง เอา
มันแก่อยู่
โอ้ มันเป็นบ่แก่
แม่น
ใส่เอาข้าวโพดอันนี้มาซิมให้พี่น้องมึงดูเนี่ย นี่
มันแก่ไป
บ่ นี่เอาตัวนี้ เอาตัวที่ว่าเขาไปเก็บมาแห้งๆ นี่หาเบิ่งดู
อ๋อ นี่
มันเป็นสิกินได้บ่
นี่ได้กัน
นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับ แห้งๆ นี่ว่าจะกินได้บ่ได้ครับพี่น้องนี่ ได้หลายเด้อครับพี่น้องนี่ บ่แม่นน้อยๆ เด้อครับนี่ นี่ครับ
ต้มแบ่งไว้ต้มแล้วพี่น้อง
ประมาณ 200 กว่าฝักบ่อยู่ครับพี่น้องนี่ กองนี่ครับ พุ่นกองบักใหญ่ครับ
โอ้ หมอยมันวะ
เบิ่งครับ
หมอยหลาย หมอยหลาย
ใส่แกะเบิ่งดู มาเบิ่งใกล้ๆ ดู
นี่ นี่ นี่
นี่ครับพี่น้อง แกะออกแล้ว มันก็งามๆ ดีๆ อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาเบิ่งภายนอก เบิ่งภายนอกเพิ่นก็จะถืกแดดจะแห้งจักหน่อยก็จะเบิ่งบ่ดีครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวให้บ่าวศรีเกตเป็นผู้ซิมครับพี่น้องมื้อนี้ ผมจะบ่ซิมครับ เอาซิมเบิ่งดูบ่าวศรีเกต ซิมให้พี่น้องเบิ่งดู เป็นไง
นะครับ
รสชาติ
มันกินดิบได้ครับ พันธุ์ข้าวโพดอิสราเอลพันธุ์นี้ครับ
อยู่บ้านนี่กินดิบอย่างเดียวแล้วครับพี่น้อง ข้าวโพดนะ ดิบก็ได้ สุกก็ดี ต้มก็บ่ต้องต้ม ต้มแบบว่าบ่สุกหลายเป็นได หวานบ่ ข้าวโพดมันจะ ไอ้สีเหลือง สีเหลืองข้าวโพดเหลืองหวานนี่มันก็จะแซ่บไปอีกแบบนึงนะ มันจะบ่
มันบ่อืดนะครับ บ่อืดท้องครับ
มันจะบ่หวานแฮงครับพี่น้อง มันจะหวานแบบหวานแซ่บนะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นสีขาวนี่ หวานแล้วก็จะหวานแฮงแบบเพิ่นจะ เนื้อเพิ่นจะบ่แน่นคือสีเหลืองครับพี่น้อง สีเหลืองนี่เนื้อจะแน่นกว่าสีขาวจักหน่อยครับนี่ ถ้าเป็น
สีขาวคล้ายน้ำนมเลยครับ
แม่น สีขาวจะเป็นคล้ายๆ น้ำนมพี่น้อง แต่ว่าความหวานนี่บ่ต้องพูดถึงครับพี่น้อง หวานคือกันครับ หวานเจี๊ยบ ว่าไม่หวานก็สีเหลืองอีกครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่ามาตรฐานครับพี่น้องนี่ 200 กว่าฝักครับ 200 กว่าฝักไม่อยู่ครับพี่น้อง
พี่น้องกินมาเลยพี่น้องเอาไปกินมาเอานะครับ
นี่ครับ ได้ครับพี่น้อง 200 กว่าฝักครับ
ครับ
ก็จะให้บ่าวศรีเกตเอาลงไปฝากบ่าวเยาน้ำครับมื้อนี้ แบ่งไปให้บ่าวเยา แบ่งให้ป๋าสะทางฟาร์มไก่พุ่นล่ะครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่ามาตรฐานครับพี่น้อง คิดว่าจะบ่ได้มาซ่า ที่ว่าเพิ่นสีไปก่อน แต่ว่าก็เก็บแล้วก็พอกินได้ครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางและบ่าวศรีสะเกษก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆ น้องๆ และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้โดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม นี่ครับ มาตรฐานครับพี่น้อง ถือว่าผ่านครับ ได้แนวกินแลงแล้วก็ได้ฝากพี่ฝากน้องพร้อมครับพี่น้องครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆ น้องครับ นี่ครับ
เอาล่ะ เปิดน้ำมือ
มาตรฐานครับพี่น้อง มาตรฐาน ไอ้สีจดๆ ก็หันใหญ่เห็นบาดมือเจ้าของก็พอ ผู้หิวเพิ่นก็หิวเด้เนี่ย ไปเก็บมาก็เมียแล้วซะได้ต้มกินอีก โอ้
ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
คักบ่ คักบ่ อยากบอกอยู่ ข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวานประเทศอิสราเอล
ได้ป่ะครับ ได้แล้ว ฮะ